มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ หนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเหนาะๆ สิบสอง ล้านบาท คนแห่ถามวัดไหน ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผลการออกรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสาม เลขหน้าสามตัวมีสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่งเก้าสี่ และ สามหกสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สี่สองหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสามสี่ ค่ะ ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ มีหนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ สี่สอง ล่าสุดผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่ามาโนชบุญเรืองรอด ซึ่งเป็นหลวงพี่วัดพังม่วง สุพรรณบุรี ได้โพสต์ภาพของผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมข้อความระบุว่า ปู่ท้าวเวสสุวรรณรางวัลที่หนึ่ง หลังจากได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นบอกว่ายินดีด้วยนะครับผมบารมีปู่ คนที่ไหนครับ สาธุสาธุสาธุค่ะ บารมีปู่ ยินดีด้วยนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ